เริ่มที่จะโตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะสำหรับลูกสาวคนแรกของนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่รัชนก หรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองนะฮะถ้าหากว่าใครได้ติดตามเนี่ยชีวิตของน้องยูจินเนี่ยนะฮะนอกจากที่จะเสิร์ฟความน่ารักน่ารักให้กับแฟนๆผ่านทาง Facebook TikTok Instagram นะครับของคุณพ่อคุณแม่นะฮะรวมถึงช่องทางส่วนตัวของน้องยูจินแล้วเนี่ยที่คุณแม่สร้างไว้ให้นะฮะล่าสุดครับก็มีคลิปที่โอ้โหต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยล่ะฮะรู้เรื่องแบบเด็กอัจฉริยะจริงๆนะฮะสำหรับน้องยูจิน ซึ่งเป็นคลิปที่คุณแม่เนี่ยนะฮะกำลังจะพาน้องยูจินเข้านอน แต่ว่านะฮะก่อนหน้านี้ถ้าใครได้เห็นคลิปก็จะเห็นว่าน้องยูจินเนี่ยแกล้งหลับมาหลายครั้งเลยนะฮะงานนี้เนี่ยคุณแม่เองก็ต้องแกล้งหลับบ้างละนะฮะรอดูว่ามันจะได้ผลไหมสำหรับการพาน้องยูจินเข้านอนในครั้งนี้ คุณผู้ชมว่าจะได้ผลไหมยังไงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปนี้พร้อมกันครับ
โอเค งั้นแม่แกล้งนอนดูซิว่าลูกจะหลับไหมเดี๋ยวเรามาแกล้งนอนกันนะคะ แป๊บนึงค่ะ ไอ้อ้วนอย่าจับนะคะ คุณแม่เรียกน้องอ้วนไม่ได้แล้วต้องเรียกไอ้อ้วนแหละพอลูกดื้อแหละ เอามา อ่ะ ที่นอนของคุณ นี่คือที่นอนของคุณ แม่นอนด้วย เอางี้ อายุจินฟัง แม่นะ แม่นอนด้วยอะแม่นอนตรงนี้ แม่หลับแล้ว เอามานี่ เดี๋ยวนอนพร้อมกันค่ะ ไม่ได้ลูกเดี๋ยวหมอนมันทับหน้าแป๊บนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวจะแกล้งหลับน่าจะได้ผลอยู่ อ่ะแม่นอนเรานอนพร้อมกันแม่หลับแม่ปิดตา